สวัสดียามเช้าค่ะ เปิ้ลพามาดูเซียนท้อทรงแอปเปิลนะคะ เซียนท้อทรงแอปเปิลรอบนี้สวยๆเลยค่ะ ไม้พร้อมปลูกแล้วนะคะ แตกยอดใหม่เอาไปปลูกได้เลย ตัวนี้เป็นต้นเสียบยอดนะคะ ตัวนี้เปิ้ลปลูกเพิ่ม เพราะว่าชอบมากนะคะ ตัวเองกินแล้วรู้สึกว่ามันดีมากๆ เดี๋ยวว่าจะไปเอากระถางมาเปลี่ยนไว้อีกสัก100ต้นนะคะ ไว้เผื่อลูกค้าอยากยกไซส์ใหญ่ๆ ปลูกประมาณ1ปีเนี่ยเริ่มติดผลนะคะ ปลูกใส่กระถางก็ได้กินนะคะ เป็นง่ายมากๆนะคะ เนื้อมีความหนึบมากกว่าเซียนท้อทุกสายพันธุ์ที่เปิ้ลเคยกินมานะคะ หนึบมากๆค่ะ นี่เห็นไหมคะ ต้นสวยนะคะ จะคัดยาวๆให้ลูกค้าไปก่อนนะคะ ไม่ได้มีแค่แปลงนี้นะคะ เนื่องจากมันอร่อยมากเราก็จะเสียบไว้เยอะนิดนึงอะไรเงี้ย เนี่ยใช่หมดเลยนะคะ ใช่หมดเลยนะ ตรงนี้ด้วยนะคะ เนื้อหนึบมันมาก ติดผลง่ายนะคะ ปลูก1ปีได้กินผล ติดผลดกๆตลอดทั้งปีเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ รูปทรงแอปเปิลสวยนะ ไปทำเป็นการค้าได้นะคะ ตัวนี้ เปลือกไม่ขม ไม่มียาง ไม่ฝาด ไม่ฉุนนะคะ ไม่ติดคอ เห็นไหมคะ ความดกของนาง อย่างเงี้ยลูกค้าถามมาเยอะนะคะ มันยังไม่ติดนะคะ มันยังไม่ติดนะคะ แบบเนี้ย <laughs> เพราะว่ากิ่งเขาค่อนข้างจะเล็กเกินนะคะ เผื่อใครอยากได้เพิ่มนะคะ วันนี้เปิ้ลแพ็คเยอะนะ แพ็คเยอะ เพราะว่า จัดโปรให้ลูกค้าบ้างอะไรบ้างค่ะ ก็สอบถามมาได้เรื่อยๆ ฝากกดติดตามเฟซนะคะ พรหมพร พรเพชรน้ำเงินนะคะ ในเฟซเปิ้ลจะมีโปรโมชั่น มีลดราคา มีสินค้าแจกแถมอะไรให้ลูกค้าได้ตลอดนะคะ ก็สนใจก็ทักมาได้ค่ะ เซียนท้อทรงแอปเปิลค่ะ